สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายนัสคือเก่านะครับมื้อนี้ บ่ได้พ้อกันโดนนะครับ คิดฮอดคิดถึง มันเกือบเดือนนะครับ ค่ายากการยากงาน เฮ็ดงานมาอยู่บ้านบ่ได้มีเวลาเลยครับนี่ นี่ได้โอกาสมากลับเยี่ยมบ้านครับ นี่กับแม่ครับ
ฉันเป็นคนสารคาม
นั่งคลิป นั่งเบิ่งคลิป <laughs> มาเยี่ยมบ้านครับนี่แม่ เบิ่งคลิปมันยังก็บอย
บอยกับแอนนะ
มักหลาย เดี๋ยวถึงรางวัลที่
มักหลาย
เดี๋ยวถึงรางวัลที่ 1 เดี๋ยว
แอน อรดีกับบอย
เดี๋ยวจ้างไม่ให้เบิ่งเลย ถึงรางวัลที่ 1 กันเพิ่นแล้ว อันนี้ยายครับ ยายนอน ยายเฒ่า ยายทวด โอ้ บ่แม่น บ่แม่นยายทวด <laughs> ต้องใส่มุ้งครอบไว้ครับ กันแมงวันจะกันยุง เดี๋ยวสิพาไปเอาบักลำไยครับ ชมสวนหลังบ้าน สวนหลังบ้านฮก <laughs> เบิ่งบักลำไยมันพอกินไปนะครับ มีบักลำไยอยู่ต้นหนึ่งนะ ต้นมะพร้าวน้ำหอมครับนี่ กินอยู่หมดปีครับ มีสองต้นนะครับ ว่าหกๆ นะครับนี่ <laughs> อันนี้หยังนอ บักถั่ววะนี่ นี่ครับ บักพร้าวน้ำหอมต้นหนึ่งเนี่ย อยู่หลังบ้านนะครับ กับต้นนี้ เนี่ย นี่ครับ สองต้นนี่กินบ่หมดครับผม กินหมดปีครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งต้นลำไย ต้นหลังบ้านก็ฮกๆ น้อยแล้วครับนี่ ฮ่า พอกินไปเนาะ อันนี้อีกต้นหนึ่งครับนี่ พร้าวน้ำหอม ปลูกไว้ครับ นี่ครับต้นลำไย ดกมากครับเบิ่งนะ เฮ้ย ต้นเดียวกินหมดปีคือกันนะครับนี่ กินบ่หมดแล้วครับ ปลูกจังซี่แหละครับ ปลูกไว้พอบ่ได้ซื้อ แต่ว่ามันบ่ทันพอกินหรอกมั้งครับนี่ ดูเนาะ ครับ เดี๋ยวผมสิลองชิมมันก่อน มันสิหวานไป หาเลือกเอาก็แล้วกันเนาะ นี่ครับ ข้างในก็มีเลยครับปุ่นนะ เอาครับ หวานอยู่แต่ว่าบ่ปานใดครับ เดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีก รออีกจักหนึ่ง จักหน่อยหนึ่งพอดีครับ นะครับ สวนหลังบ้าน ข้างในมันต้นกล้วยต้นหอมนึก ไอ้หยังก็ กล้วยน้ำหอม เออ กล้วยหอม โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกแล้วครับนี่ อีแตนตะแก้วไว้ครับ <laughs> อีแตนเฒ่านะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบักม่วง บักม่วงอยู่ไสก็แม่ ทางหน้าบ้าน เออ ต้นนี้บักม่วงเขียวเสวยมันหมดแล้วครับ หมดแล้ว สุกหมดแล้ว หล่นหมดแล้วนะครับ อยากกินส้ม เบิ่งบักม่วงต้นนี้มันสิเหลือบ่ นี่ครับ เบิ่ง โอ้ย ดี เห็นแล้ว นี่ นะ มีหมากหนึ่งอยู่ครับนะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ นั่นหน่วยหนึ่งครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ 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 เอานะครับ ว้าย นี่ยังเลยนี่ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ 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 โอ้ มีหลายอยู่ครับนี่ นี่ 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 เดี๋ยวหน่วยนี้ เอาถึง เอาปันเลย นี่ นะครับ เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเอาไม้สาวมาต่อย ไปกินส้มครับ นี่ครับ ต้น ไอ้ส้มต้นบอนสีของแม่นะครับ สวย เอ้ย สวยนะฮะ มีต้นกล้วยด่างแล้ว อ้าว มาต้นบักฮุ่งมาที่นี่ ฮะ มันสามสี่หมากอยู่บ่ สำหรับคลิปนี้ อันนั้นก็สิไว้ส่ำนี้นะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามมานะครับผม แล้วนัดก็สิพยายามอัพคลิปลงเรื่อยๆ นะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็เขียนจดหมาย เขียนจดหมายน้อยแนบไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็สิกลับไปตามคือเก่านะครับผม เดี๋ยวผมจะกลับไปเยี่ยมบ้านคือเก่านะครับ สำหรับคลิปนี้ไอ้นัทไปแล้วครับผม สวัสดีครับ